สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องตามกระแสโซเชียลก็มีเรื่องราวข่าวสารมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มโสดและฮอตมากๆในตอนนี้สำหรับแน็กชาลี ที่ทำเอาแฟนคลับเลือกจิ้นกันไม่ถูกเลยจริงๆ และล่าสุดนั้นขนาดคุณแม่จิ๊บคุณแม่ของแน็กชาลีเอง ก็ยังต้องแซวลูกชายตัวเอง ด้วยการโพสต์สตอรี่น้องเหมียว พร้อมแคปชั่นว่า ชาลี ตกลงนายจะเลือกใคร บอกผมที งานนี้ทำเอาแฟนๆ ต่างก็เข้ามาแซวแม่จิ๊บกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น แม่บอกเริ่มปวดหัวแล้วนะ ชาลีจะรักใคร เรารักด้วย หากน้องอกหักมา FC อย่างเราพร้อม support ข้างๆชาลีนะ และส่วนทางด้านของขุยอันก็ได้มาไลฟ์ทักทายแฟนคลับ และมีบางช่วงขุยอันได้บอกว่าความรักของพวกคุณทำให้ฉันเปลี่ยนแปลงไปมากทำให้ฉันได้ลองทำในสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดที่จะลอง และยังเปลี่ยนแปลงตัวเองของฉันไปหลาย ๆ อย่างจริง ๆ ฉันชอบพวกคุณจริง ๆ พวกคุณทำให้ฉันประทับใจอยู่เสมอ ทุกคนมักจะเข้าใจและให้เกียรติฉันเสมอ หลายสิ่งหลายอย่างสำหรับคนที่มีนิสัยเก็บตัวแบบฉัน มันยากมาก และรู้สึกไม่สบายใจ และชีวิตในตอนนี้เป็นสิ่งที่ฉันไม่คาดคิดมาก่อนเลย ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้รับความสนใจ และได้ความรักจากคนมากมายขนาดนี้ แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่ง ฉันยังไม่ค่อยชินกับชีวิตตอนนี้สักเท่าไหร่ แต่ฉันจะค่อยปรับตัวและยอมรับมัน เราจะค่อยๆได้พบกัน และอาจได้ถ่ายรูปด้วยกัน ฉันรู้สึกว่าความรักของพวกคุณทำให้ฉันยอมเปิดใจได้มากขึ้น มันช่างน่าประทับใจจริงๆ มาร้องไห้ไปด้วยกันเถอะ และระหว่างนั้นขุยอันก็น้ำตาซึมเหมือนจะร้องไห้ หลังได้ระบายความรู้สึกกับแฟนคลับ หลังจากนั้นก็มีแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น น้องตาแดงๆ เหมือนน้องจะร้องไห้เลย รักขุยอันมากนะลูก อย่าจับน้องไปจิ้นกับใครเลย เมื่อเวลามันไม่ใช่ คนที่ต้องรับสภาพมากที่สุดก็คือน้อง น้องมีจิตใจที่ดีมาก ยอมปรับเปลี่ยนตัวเองในสิ่งที่ไม่เสียหายอะไร เพื่อ FC ที่น้องรักทำให้ทุกคนได้มีความสุข น่ารักที่สุด น้องก้าวผ่านมาถึงวันที่มี FC มากมาย อยู่กับน้องด้วยความจริงใจต่อกัน ยินดีด้วยที่มาถึงจุดนี้ และปรับตัวเข้าหา FC มากขึ้น ให้ถ่ายรูปได้และเปิดใจ ก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำตาแห่งความปลาบปลื้มใจที่มีแฟนคลับรัก และเข้าใจในตัวขุยอัน และหลังจากนี้ขุยอันก็จะปรับตัวและเปิดใจมากยิ่งขึ้น และอาจจะได้ถ่ายรูปกับ FC ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าหากมีข้อมูลผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ